สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปค่ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปเก็บเห็ดค่ะเฮาสิไปเก็บราสเบอร์รี่ค่ะข้างบ้านค่ะหลายหลายไปกันเลยพี่น้อง ไป ไปจ้า เก็บกันเลยเนาะพี่น้อง ข้างบ้านเฮาเองค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ เบียร์ไปเร็วลูกเร็ว ยุ่งทุกสถานการณ์เนาะจ้ะ เก็บเลยเนาะค่ะ เนี่ย อ่ะกินบ่ หัวจักหัวจักเด้พี่น้องเพิ่นมายืนกินพุ่นค่ะ กิ่งแถวพุ่น เนี่ยเพิ่นมายืนกินค่ะ เนี่ย ห้อยเพิ่นกินเพิ่น กินแล้วเพิ่นก็คายค่ะ เก็บกันเลยเนาะจ้ะ เนี่ย หลายแห้งค่ะ ผลไม้ข้างบ้านเรา บ่ต้องไปซื้อค่ะ เอา เพิ่นอยากค่ะ เก็บกินเองติละลูกพุ่นมักหลายนึงพุ่นนะ ไปเร็ว บ่ต้องซื้อให้เสียเงินนะคะพี่น้องเบิ่งเลย มีคนเก็บกินอยู่ต้นค่ะ เพิ่นเฮ็ดหล่นค่ะเพิ่นเก็บกิน เก็บกินเองเด้อบ่เก็บให้ละเด้ แม่จะเก็บไปกิน เบิ่งค่ะ ใหญ่แห้งพี่น้อง เนี่ย นี่จ้ะ บ่มี บ่มีแมลงนะคะ บ่มีหนอนค่ะ เนี่ยใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง แต่ลูกใหญ่ๆค่ะ อันนี้สุกเกิน อุ่มลืมเบิ่งค่ะ ลืมออกมาเบิ่งว่าเพิ่นสุก เนี่ยพี่น้อง หลายแห้งจ้ะ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ เอาไปได้เอา มากินได้ค่ะ กันเฮาเก็บนี่ นี่ค่ะ เก็บ ไปจ้ะ เก็บกันต่อ นี่จ้ะ หวานจ้ะ หวานแห้งพี่น้อง แซ่บจ้ะ ลูกสีนี่เพิ่นหวานค่ะ แต่คันยังบ่ทันสุก คันลูกที่เอสีบ่ทันฉ่ำอ่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะบ่หวานปานใดค่ะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวานค่ะ พุ่นนะคะ ตัวดี ต้องมีส่วนร่วมทุกอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ อัน อันนี้เพิ่น เพิ่นสุกเกินไปค่ะ เนี่ย บ่เอานะคะ เลือกเอาแต่ที่เอาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่บ่ค่ะ อีกนิดเดียวจะลูกซ้ำสตรอเบอรี่ไอ้ ไอ้เมืองไทยล่ะค่ะ โอ้ย แซ่บจ้ะ นะพี่น้อง ไปค่ะ เก็บต่อ หลายจ้ะ มือหนึ่งถือกล่องพี่น้องอยากเก็บสองมือ หลายแห้งจ้ะ เบียร์มาเด้ออย่าไปใส่เด้อลูก มาแม่ เนี่ยค่ะ บ่ต้องซื้อเลยพี่น้อง เห็นเขาขายเต็มอยู่ด้วยค่ะ เรื่องอิหยังเฮาสิซื้อเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็มี หน่วยใหญ่พร้อม เนี่ยค่ะ หลายค่ะ เก็บไว้ จ้ะ ลูกได้ไอ้ หวานอมเปรี้ยวอะค่ะแซ่บ เก็บกินพี่น้อง มาเด้อจ้าไผอยาก มาเก็บ หลายคักค่ะ อันเนี้ย เพิ่นเกิดใหม่ค่ะปีหน้า นะ ปีหน้าจะน่าจะได้กินลูกค่ะ ส่วนที่อุ้มบ่ตัดทิ้งค่ะ อุ้มตัดทิ้งก็หลายเพราะว่าเพิ่นเข้าไป ทางพุ่นเนาะค่ะเข้าไป บ้าน มึงอีหล่าเบิ่ง เก็บกินเอาเองกัดมุนหมดล่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เก็บกินเองแล้ว บ่เก็บให้ พี่น้อง บ่เก็บเองเลยค่ะ เก็บอยู่แบบเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นกัดเละอยู่ต้นค่ะอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่เจ้าเด้อเจ้าบ่กินก็ บ่แม่บ่เก็บให้แล้วเก็บกินเองเอาให้ก็เอาทิ้งเว้ย แซ่บจ้ะ เนี่ยเก็บกินเองเห็นว่าเต็มต้นอยู่ ขานเก็บให้เก็บกินเองแล้วลูก มาจ้ะ เต็มอยู่เด้อพี่น้องข้างทางที่เฮาไอ้ย่างไปเก็บเห็ดอะค่ะ เกิดเต็มเลย เพิ่นสุกอันนี้อาทิตย์ใดสองอาทิตย์มั้ง อุ้มย่างออกมาเบิ่งมันทันสุกค่ะ บัดมื้อนี้อิหยังสุกแฮงแล้วค่ะ สุกเกินล่ะ บางอันก็เก็บบ่ได้แล้วค่ะเพิ่นสุกหลาย เนี่ยค่ะ ผลไม้บ้านเราค่ะ ปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง <laughs> เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ ต้องแบบอังซีค่ะ มุดเข้ามาเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ๊ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยาก มาเก็บไปกินจ้ะ พูดไอ้เว้าเรื่องต้นอันราสเบอร์รี่นะคะ อันอุ้มมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง อุ้มบ่รู้จักค่ะ อันอุ้มว่าคือรกคักแท้ว่าซั่น <laughs> เกิดเต็มอันเจ้านี่เฮ็ดงานคักจนบ่มีเวลาทำความสะอาดข้างบ้านเลยเนาะอุ้มว่า จับได้ไอ้ไอ้กรรไกรตัดกิ่งอะค่ะ อุ้มก็มาตัดตัดเอาเกลี้ยงมินลินค่ะ บ่เหลือเลย ปี ปีนั้นบ่มีลูกเลยค่ะ เพราะว่าอุ้มตัดทิ้งหมด <laughs> อันมาช่วงนี้รู้แล้วค่ะ เซาตัดค่ะ ตัดทิ้งแต่อัน อันใดมันลามเข้าไปบ้านหลายเนาะค่ะ มันแตกหน่อมันเกิดมันลามเข้าไปติดบ้านหลายอุ้มก็ตัดเหลือไว้เป็นหย่อมๆอะค่ะ นี่เห็นบ่จ้าพี่น้อง ว่าน่าจะเห็น เก็บเลยนะจ๊ะ เจ้าสิเข้ามาหยังเบียร์เอ้ย ออกไปแล้วลูกเร็ว ให้เก็บแป๊บเดียว เก็บทางใดดีพี่น้อง ทางนี้บ่ นี่จ้ะ งามบ่จ้ะ งามค่ะ อันเห็นจั่งซี้แล้วคิดพ้ออัน อันลูกอันนั้นเนาะพี่น้อง หมากอัน อุ้มบ่รู้ว่าอั่น พี่น้องเอิ้นคือกันบ่ อั่น อยู่บ้านเราแหมค่ะ หมากข้าวจี่แหมพี่น้อง เปรี้ยวๆอมหวาน รสชาติคล้ายๆกันเลยค่ะ หน่วยก็คือกันค่ะ เนี่ย หน่วยน้อยๆจั่งซี้ คล้ายๆค่ะ หมากข้าวจี่ โอ้ย แต่น้อยน้อยแซ่บเด้อพี่น้อง ไปเก็บกินหมากข้าวจี่เนี่ย บ่มีผลไม้อิหยังแซ่บเท่าผลไม้ป่าล่ะค่ะ นะคะ อันนั้นเป็นบ้านอุ้มเนาะ นี่ค่ะ ผลงานของเรา ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ไปจ้า ให้เบิ่งวิวพี่น้อง วิวงามอยู่เด้อ มันค่ะ ท่าน หน้าหิมะตกนี่ค่ะ งาม หิมะขาวไปหมดเลยค่ะ พี่น้องจ้า ไปจ้า อุ้มจะเข้าบ้านละจ้า คลิปนี้อุ้มก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม